พี่กฤษครับ เอ่อ หัวข้อต่อไปที่เราจะคุยกันนั่นก็คือ ตอนเนี้ยศิลปินเนี่ยต้องมีการปรับตัวยังไงบ้างในยุคโควิด ในยุคโรคระบาดเนี่ยครับ
จริงๆศิลปินเราเนาะเราพูดถึงหลายๆคนแล้วก็ทั้งเด็กนักศึกษาด้วยนะลูกมันจริงๆแล้วศิลปินเนี่ยเกิดมาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนะครับเขาจะมีอยู่สองอาชีพ
อืม
ต่างจากดาราต่างจากคนอื่นต่างจากอาชีพอื่นๆ
ครับ
นะครับศิลปินเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นคนทำงานศิลปะแล้วเนี่ยอย่างที่หนึ่งนะครับทำตัวเองใช่ไหมฝึกฝนตนเองอย่างที่สองคือการถ่ายทอดเพราะฉะนั้นมันมาคู่กันสองแบบสองอันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยเป็นผู้ที่แสดงเองด้วยนะครับอันที่สองคือเป็นผู้ถ่ายทอดนั่นคือมีความเป็นครูเพราะฉะนั้นศิลปินก็จะเกิดมามีสองอาชีพก็คือเป็นผู้แสดงเองเป็นนักแสดงและก็เป็นครู
อืม อืม ถ่ายทอด อา เป็นผู้ถ่ายทอด อา
แค่เป็นผู้ถ่ายทอดเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสองอันเนี่ยถ้าใครมีวุฒิภาวะหรือใครสามารถเป็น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 อันนี้เลยเป็นหลักเลยก็บางคนก็ไปเป็นครูส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับบางคนก็รับหน้าที่เป็นศิลปินอย่างเดียวนะครับก็แสดงอย่างเดียวนะครับก็มันก็อาจจะถ้าแสดงอย่างเดียวก็อาจจะไปไม่รอดบางคนรับหน้าที่เป็นคุณครูสอนด้วยอย่างเช่นพวกเราอย่างเงี้ยนะครับอย่างเช่นอาจารย์ก๊อตอย่างเช่นครูกฤษอย่างเงี้ยก็อย่างน้อยก็มีสองอาชีพละเพราะฉะนั้นคนที่เป็นศิลปินเฉยๆก็ต้องคงจะต้องมองอาชีพอื่นๆแต่มีบางคนนะครับที่มีความสามารถเยอะไปกว่านี้เช่นทำเสื้อผ้าคอสตูมเองได้
ครับ อืม ครับ อืม อืม เออ ครับ
บางคนสามารถร้องเพลงเองได้
อืม
เนี่ยคือมองให้เยอะๆมองให้กว้างๆว่าตัวเองถนัดอะไรแล้วเมื่อการถนัดอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเนี่ยแปลงความถนัดของตนเองนั้นเนี่ยเช่นบางคนถนัดเรื่องเสื้อผ้า
อืม
ก็ขายเสื้อผ้าก็ได้ขายเสื้อผ้าพื้นเมืองก็ได้ขายเสื้อผ้าร่วมสมัยก็ได้บางคนไม่ถนัดเย็บไม่ถนัดปักแต่ถนัดที่จะใส่ก็เอารสนิยมของตัวเองที่ตัวเองชอบนั่นน่ะคนเรามีหลายรสนิยมใช่ไหมครับเอารสนิยมของตนเองที่ตัวเองชอบนั้นน่ะมาดัดแปลงเป็นเป็นโครงสร้างการทำงานของตนเองแล้วก็ประยุกต์นะครับบางทีก็ขายอะไรก็ได้หรือศิลปินบางคนชอบที่จะทำกับข้าวเลี้ยงเพื่อนนักแสดงเธอก็ขายกับข้าวสิ
ครับ อืม อื ม อืม
บางคนพูดเก่งมากแต่ทำอะไรหาไม่เป็นเลย <laughs> พูดเก่งอย่างเดียวก็เอาของเพื่อนมาขายนี่แหละใช่ไหม
ไลฟ์ขายของก็ได้อืม
ขายของทำอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นศิลปินมีความเก่ง
หลายด้าน
แล้วก็ ความฉลาดหลายด้านอย่าคิดว่าเอ้ยทำอะไรก็ไม่ได้แล้วตนเองไม่รู้จะไปทางไหนอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
สำคัญที่สุดคือเมื่อมีความกล้าบนเวทีแล้วต้องมีความกล้าในการดำเนินชีวิตด้วย
โอ้โฮ
นะ
คำนี้โดนใจมากเลยพี่กฤษ เพราะว่าบางคนบอกว่าเป็นศิลปิน แล้วก็กล้าร้องกล้ารำนะ อยู่บนเวทีนี้เก่งมาก คือเอาเวทีอยู่ แต่พอให้ไปขายของ หรือให้ไปทำอย่างอื่นน่ะ รู้สึกว่าแบบ อุ๊ย มันอ๊ายอาย หน้าบานจังเลย อะไรอย่างเงี้ย พี่กฤษจะแนะนำยังไงดี?
ไม่รู้สิว่าคือไม่อยากจะแนะนำแต่อยากจะกล่าวหาและติฉินนะว่าเออว่า
นี่ นี่ นี่เรา เราอยู่ในรายการถามคำนึงนี่พูดได้เต็มที่เลยครับ
<laughs> อยากจะกล่าวหาและติฉินว่าทำไมเป็นคนแบบนี้พ่อแม่อาชีพอะไรขอถามทีที่มาบอกว่าไม่อยากจะค้าขายไม่อยากนั่นจะนี่
อืม อา อืม
ตัวพี่เองอ่ะคุณพ่อนะครับเป็นเป็นข้าราชการท้องถิ่นเนาะ
อืม
คุณแม่เป็นอ่าเป็นแม่แม่บ้านแล้วก็ขายของขายกล้วยฉาบขายขนมขายของกับข้าวสุกดิบทั้งหลายนะครับแล้วเขาเลี้ยงเราอ่ะจนเป็นเราขนาดนี้แล้วก็จนให้เราได้ทำงานทางด้านศิลปะแล้วก็ปล่อยเราให้มีความอ่าอ่าให้มีจินตนาการแล้วก็ไปสร้างสรรค์สิ่งต่างๆนานาแล้วเราจะไปถูกพอเราไม่มีกินมาแล้วเราจะบอกว่าเราจะมานอนงอมืองอเท้าขอพ่อแม่ก็คงไม่ใช่เพราะฉะนั้นเอากระบวนการเอาความกล้าหาญที่พ่อแม่เราต้องบากหน้าเลี้ยงเรามาเนี่ยมาใส่ในเกล้าใส่ในกระหม่อมของเราเนี่ยเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็คิดถึงกระบวนการที่จะทำยังไงเพื่อที่จะหาปัจจัยหรือจะหาความพร้อมด้านต่างๆซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นเงินนะ
อืม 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 อืม
เราตอนเนี้ยเราไปอยู่กับเพื่อนก็ได้หรือจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อมันเอาตัวไม่รอดเนี่ยกลับไปที่บ้านได้ไหมเรากลับไปที่บ้านแล้วก็ไปสร้างสิ่งที่พ่อแม่บางคนที่บ้านทำนาไปช่วยพ่อแม่ทำนาสิไปช่วยพ่อแม่ทำนาไปช่วยพ่อแม่ทำสวนสิจะได้รู้ว่ามันมีความเหนื่อยความยากลำบากอย่างไรศิลปินอย่างโนราเนี่ยเขามีสองอาชีพตั้งแต่ไหนไหนแต่ไรแล้วเขาไปกรีดยางกลางวันกลางคืนเขาไปทำอะไรเขาก็ไปโนราเขาก็ไปฟ้อนไปลำหมอลำก็ไปทำอะไรปลูกข้าวกันทั้งวันเกี่ยวข้าวอีกตื่นเอ่อพอตื่นเอ่อพอเลิกจากงานกลางคืนไปทำอะไรก็ไปร้องหมอลำจนถึงหัวรุ่ง
อืม ครับ อืม อย่างลิเกเนี่ยพี่กฤษ
ใคร
อย่าง
ลิเก
ผม
อีก
ลิเกเยอะมาก ตอนกลางวันเมื่อก่อน ใช่ไหม กลางวันก็ไปทำนา ตอนเย็นก็มาผัดหน้า ผัดแป้งให้ขาวนวล ช ฉวี แล้วก็ออกมาแสดงหน้าเวที เพราะมันคือวิถีชีวิตไง
ใช่
อืม
ใช่เราเราอย่าไปคิดอะไรมากการเป็นศิลปินนั้นเนี่ยเรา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 มีคนบอกว่ามีคนชอบดูถูกศิลปินว่าเป็นศิลปินเต้นกินรำกินใช่ไหม
อืม
แต่ศิลปินเนี่ยชอบไปดูถูกพวกค้าขายกันเองเนี่ยว่าไอ้พวกเนี้ยมันค้าขายไม่เอาฉันอายมันจะบ้าหรือไงดูถูกกันไปกันมาเนี่ยไม่ใช่
อืม
ใช่ไหมครับถ้าคุณจัดการตนเองเป็นคุณจะไม่อายเลยเหมือนกิจชัยศิลป์บุญ
อืม
พี่กิจขายเสื้อขายผ้าที่ออกแบบเองเพราะว่าตัวเองเนี่ยชอบทำเสื้อผ้าใส่เองก็มีชอบทำเสื้อผ้าที่จะให้คนอื่นได้ใส่ก็มีชอบทำเสื้อผ้าที่จะบนเวทีการแสดงก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการทำงานทั้งหลายเหล่านี้เอ๊ะมันพอจะเป็นเงินเป็นทองได้ไหมในยุคนี้ก็พี่กิจก็ทำครับทำเพื่อที่จะทำให้ทำเพื่อที่ให้เอ้ยมันเป็นยังเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่มันยังเป็นมันยังเป็นกิ่งก้านสาขาของตัวเราเองอยู่แล้วไม่ไม่บั่นทอนตัวเองแล้วก็ไม่ลดทอนความสำคัญของตัวเองเมื่อไหร่ที่คุณเห็นความสำคัญของตนเองนั้นน่ะคุณจะคุณจะรอดพ้นจากความอายทั้งปวง
ครับ อืม แล้วอย่างที่บอก ก็คือยิ่งพอเป็นยุค ยุคโควิดระบาดเนี่ยนะครับพี่กิต ไอ้ช่องทางหรือก็ หรือว่าวิธีการหากินมันก็ยิ่งแบบจำกัด จำกัดความสามารถของเราอีกด้วย ดังนั้นแล้ว เอ่อ การที่เราเป็นศิลปินเนี่ย แล้วเรามีความสามารถหลากหลาย ก็ควรที่จะดึงเอาความสามารถเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ให้เป็นประโยชน์
มันเป็นเรื่องจริง
อืม
เราอย่าเราอย่าไปนึกว่าชีวิตเรามันมีเท่านี้อย่างเงี้ยเราอย่าไปนึกว่าแบบนั้นมันมันมันยังเป็นยังอีกไกลนะครับ
อืม
เมื่อเมื่อเมื่อมีโอกาสตอนนี้เนี่ยโควิดมันทำให้เราต้องมันมันทำให้เราต้องมีโอกาสที่จะต้องอยู่กับตนเองอะนะครับเพราะฉะนั้นเอาการที่อยู่กับตนเองลองมาทบทวนซิว่าบางคนเนี่ยเรียนอ่าเรียนเรียนคณะศิลปกรรมศาสตร์แล้วตั้งใจว่าอยู่แผนกศิลปิน
อืม อืม
แต่ปรากฏว่าจบไปแล้วไปเป็นครูหมดเลยแสดงว่าการตั้งต้นของตนเองก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่เรียนเป็นศิลปินเนี่ยจงดูตัวเองว่าคุณจะเป็นศิลปินอย่างไรคุณมีความถนัดอย่างไรไม่ใช่ว่าชอบในการฟ้อนการรำเฉยๆแล้วก็ปล่อยให้อนาคตเป็นเรื่องของเป็นเรื่องของที่ไปคาดเดาเอาทีหลังอย่างเงี้ยซึ่งมันก็มันก็มันก็ไม่ถูกต้องนะครับอันเนี้ยระบบการเรียนการสอนในบ้านเราเองต้องพิจารณาตนเองว่าเฮ้ยทำสาขาวิชาที่ออกแบบหรือว่าเป็นศิลปินแล้วเนี่ยตัวศิลปินเองที่จบไปนั้นน่ะเขาไปทำงานอะไรอันนี้ก็ต้องดูด้วยนะถ้ามันล้มเหลวก็ต้องยุบคณะพวกนี้นะเออต้องยุบยุบไปแล้วก็ตั้งตัวเองขึ้นมาใหม่ว่าเป็นอย่างไรดีก็ต้องให้เห็นน่ะเราเห็นไปหมดเลยแล้วมีโมเดลซ้ำซาก
อืม อืม
มีโมเดลที่ซ้ำซาก สถาบันราชภัฏบางสถาบัน สอนเหมือนวิไลนาฏศิลป์กรมศิลปากรเลยมันจะไปเหมือนได้อย่างไรมันต้องต่างสิคุณอยู่ในบริบทแวดล้อมคุณบอกว่าคุณเป็นมหาวิทยาลัยของชุมชนใช่ไหม
อืม
ทีนี้คุณก็ไม่ได้สร้างงานของชุมชนเลยคุณเอางานของส่วนกลางไปสร้างเป็นงานของชุมชนหมด เพราะฉะนั้นคุณต้องต้องต้องกลับมามองละอันนี้ถ้าเป็นเราในสถาบันราชภัฏเราจะมีความรู้สึกว่าอย่างไรในการทำงานรับใช้ชุมชนแล้ววิจัยอย่างไรอันนี้ต้องวิจัยแล้วเอามาใช้กับ
อืม
body movement ด้วยว่า body movement มันจะต้องเป็นอย่างไรเงี้ยคือมันต้องสอดคล้องกันอะความสมดุลเหล่านี้เราไม่ได้ว่าเนาะเราไม่ได้ว่ากันกรมศิลปากรหรือหรือว่ามหาวิทยาลัยที่เป็นราชภัฏหรือจะเป็นมหาวิทยาลัยของของรัฐหรือของเอกชนก็แล้วแต่ที่ที่กำลังสร้างงานสร้างบุคลากรทางด้านการ
อืม
ทางทางทางด้านนาฏศิลป์ทางนาฏกรรมหรือว่าทางด้านการแสดงอย่างเงี้ยครับ
ครับอืม
ก็จะต้องมามองอันนี้เรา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 เกิดจากอะไรรู้ไหมเราเป็นผู้ใช้งาน
อืม
เราเป็นผู้จ้างงานเขาเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
บางทีมันได้ไม่ตรงอ่ะ บางทีมันได้คนไม่ตรงมาทำงานอ่ะสายนาฏศิลป์เองยังได้คนไม่ตรงมาทำงานเลยอ่ะก็คือบางคนเป็นแต่อันอย่างเดียวอ่ะคิดก็ไม่เป็นซึ่งเราทำงานร่วมสมัยเราก็อยากใช้คนคนที่เขาคิดได้เขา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 สามารถสร้างกระบวนการด้วยนะครับไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นงานร่วมสมัยเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ปล่อยให้ผู้กำกับหรือโคริโอได้คิดเป็นฝ่ายเดียวแต่มันเป็นการสร้างงานร่วมกันของคนในยุคเดียวกันด้วยครับ
อืม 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 คือนอกจากจะมีความสามารถทางด้านศิลปินแล้วเนี่ย จริง ๆ ศิลปินที่จะครบเครื่องเนี่ย พี่กิตกำลังจะบอกว่า จะต้องรู้จักการบริหารจัดการ จะต้องรู้จักการทำงานหลายหน้า หลายตำแหน่ง หรือว่าใส่หมวกได้หลายใบใน ใน ในการทำ หนึ่ง งาน ถูกไหม ไม่ใช่ว่า โอเค ครับ
แต่แต่มันไม่จำเป็นต้องเก่งทุกอย่างแต่มันจำเป็นต้องรู้ทุกอย่างมันจำเป็นต้องเคยทำทุกอย่างแต่มันไม่จำเป็นต้องเก่งทุกอย่างครับเอ่อพี่กิตก็ไม่ได้เก่งทุกอย่าง
อืม อืม ครับ อืม
แล้วก็ ไม่ได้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 ฟ้อนจน รำหรือมืออ่อนอะไรเงี้ยเห็นไหมครับมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้มีมีมีความงดงามทางด้านใดเลยแต่ มันมีกระบวนการที่มีการจัดการและก็เรียบเรียงกระบวนการทางความคิดแล้วก็อธิบายตนเองได้เพราะฉะนั้นเวลาเราเวลาเราทำงานเนาะหรือว่าเวลาเรากำลังแสดงเหมือนกันถ้าคนถ้าคนเป็นนักออกแบบเขาก็จะคิดในการออกแบบหรือว่าเป็นคนเป็นศิลปินก็จะคิดในกระบวนการท่ารำท่าฟ้อนที่กำลังจะสื่อออกไปฮะอย่างแรกต้องคุยกับตัวเองให้รู้เรื่องถ้าอยู่คุยกับตัวเองรู้เรื่องคุณก็จะสามารถบริหารตนเองให้ไป
อืม อืม
อธิบายอย่างอื่นได้เช่นกำลังจะอธิบายว่าระบำเนี้ยชื่อระบำเนี้ยสมมติชื่อระบำเนี้ยชื่อระบำอะไรใช่ไหมครับคุณครูก็จะบอกว่าอธิบายมาสิเงี้ยแต่เด็กๆก็จะอธิบายอธิบายบอกว่าอธิบายชื่อระบำแต่กลับไปอธิบายความหมายของระบำ
อืม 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 อืม
มันมันเป็นคนละเรื่องเลยเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจตนเองซะก่อนว่าก่อนที่เราจะเล่าเรื่องอะไรเราจะเล่าเรื่องแขนก็ต้องเป็นเรื่องแขนเราจะเล่าเรื่องขาต้องเป็นเรื่องขาเราจะเล่าเรื่องอารมณ์ความรู้สึกที่มันเป็นกำลังยิ้มอยู่อย่างเงี้ยแต่เรากำลังจะไปเล่าเรื่อง
อืม
movement ที่มันเป็นเอ่อมันจะเป็นเรื่องแข้งเรื่องขาอย่างเงี้ยก็คงจะไม่ใช่มั้งเพราะฉะนั้นการรู้จักตนเองและการอธิบายให้ถูกเท่านั้นละถึงจะพาตัวเองไปรอด
อืม พี่กิตครับ อ่า อยากจะขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ในฐานะที่พี่กิตเนี่ยอยู่ในแวดวงศิลปะการแสดงมา มาหลายสิบปี แล้วพี่กิตก็บอกว่าตัวเองก็เป็นผู้ประกอบการทางด้านวัฒนธรรม คือพี่กิตไม่ได้ทำแค่ เอ่อ การแสดงอย่างเดียว แต่ตอนนี้พี่กิตก็ ก็มาร่วมงานกับชุมชนในการพัฒนา เอ่อ ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น แล้วก็มาเปิดเป็นเพจชื่อว่าย่ามครูกฤษด้วย ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็มันมันก็เป็นเหมือนกันครับพี่กิต
อืม
เรียนรู้มาจากเรียนรู้มาจากการทำเสื้อผ้าคอสตูมแล้วก็สีนะครับแล้วก็ตนเองเนี่ยก็ชอบใช้ถุงย่ามอยู่แล้วเมื่อก่อนก็ชอบซื้อนะตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่อุ้ยไม่คิดเลยว่ามันจะกลายเป็นอาชีพ
อืม อืม อืม
พี่เป็นคนที่ชอบใช้ตั้งแต่มัธยมเวลาไปโรงเรียนก็จะชอบสะพายถุงย่ามโตขึ้นมาหน่อยเฮ้ยมันก็ยังใช้อยู่
อืม
โตขึ้นมาหน่อยเป็นวัยรุ่นเฮ้ยก็ยังใช้อยู่อ้าวสามสิบปีแล้วก็ยังมีอยู่คือเราไปดูในรูปของเราอ่ะสี่สิบปีก็ยังมีอยู่นี่ก็ใกล้จะห้าสิบแล้วก็ยังใช้ถุงย่ามอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อแสดงว่าเราขาดสิ่งนี้ไม่ได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยลองเรียนรู้ครับเมื่อประมาณสักห้าปีที่แล้วพี่กิตก็เรียนรู้ด้วยตนเองลองไปทำถุงย่ามทำไปทำมาก็โพสต์ขายใน Facebook เล่นโพสต์ไม่ใช่โพสต์ขายโพสต์ว่าโอ้อันนี้ของฉันนะทำอันแรกอะไรเงี้ยปรากฏว่ามีเพื่อนๆครูบาอาจารย์ด้วยกันเองแล้วก็มีลูกศิษย์หรือว่ามีพี่น้องที่เห็นงานของเราใน
อืม อืม
Facebook เงี้ยสั่งจองครับ
ครับ
เออมันก็เลยกลายเป็นว่าก็เลยต้องทำพอทำไปทำมาตอนนั้นพี่ก็สอนหนังสือแล้วก็ทำบริษัท Event Organize ด้วยมันมันไม่ทันแล้วก็เลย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 ชักชวนกลุ่มแม่บ้านที่อยู่ในชุมชนรอบๆมันเกิดมาจากสิ่งที่พี่ทำงานไม่ทันพี่ก็เลยชวนเขาเฮ้ยมาช่วยงานหน่อยได้ไหมป้าๆอย่างเงี้ยฮะพอป้าๆบอกเออได้ได้ได้มาช่วยปรากฏว่า
อืม ครับ
ป้าๆก็ไม่ได้มีไม่ได้ทำได้เลยอ่ะท่านก็บอกว่าเออเคยทำเคยคนนั้นเคยมาสอนหรือว่าคุณยายเขาเคยสอนอะไรอย่างเงี้ยก็ปรากฏว่าต้องมานั่งรื้อกัน แล้วก็สองปีหมายถึงพี่กิตเองก็สองปีก่อนหน้าที่จะมารวมกลุ่มกับแม่บ้านเราเนี้ยพี่กิตก็ไปเรียนกับพ่อครูแม่ครูในในในท้องถิ่นของสระบุรีที่พี่กิตสร้างบ้านอยู่เนี่ยนะครับก็ก็เลยเอาความรู้เหล่านั้นนะมารื้อฟื้นนะครับเป็นตัวอย่างของชุมชนอีกทีหนึ่งมารื้อฟื้นจากหนึ่งคนกลายเป็นสองคนจากสองคนกลายเป็นสามคนจนทุกวันนี้มีอยู่ยี่สิบเกือบสามสิบคนยี่สิบเจ็ดคนนะครับที่ทำถุงย่ามแล้วก็ปักเสื้อผ้าอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยครับแล้วก็บางทีเราเราใช้ความเป็นชาวบ้านเลย
อืม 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 อืม
ก็ไม่ได้เนาะในยุคนี้มันมีหลากหลายความต้องการเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยทำถุงย่ามที่เป็นพื้นเมืองแล้วก็ต้องลึกไปจนถึงว่าถุงย่ามแบบโบราณของชาวบ้านสระบุรีที่มีมาหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่มีมาสองร้อยปีเขาใช้กันอะไรยังไงแล้วก็ศึกษาแล้วก็ทำมันให้ได้จากตรงนั้นเนี่ยก็จากนั้นเอ๊ะถ้าเป็นถุงย่ามแบบร่วมสมัยล่ะเป็นอย่างไรเงี้ยพี่ก็มีโอกาสไปต่างประเทศเนาะไปญี่ปุ่นบ้างไปจีนบ้างไปยุโรปบ้างไปอินเดียบ่อยๆเงี้ยครับพอเราเอาของพื้นเมืองของเราไปขายอาจารย์ก๊อฟอาจารย์ก๊อฟไปขายอ่ะมันปรากฏว่าอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาถามเลยที่ที่โอซาก้าเขาถามพี่กิตว่า
อืม อืม ครับ ครับ
มันเอาไปทำอะไรเนี่ย
อืม
มันใช้ยังไงแล้วก็บอกเออเนี่ยเป็น Thai bag บอกมันไม่เหมาะกับฉันเลยอ่ะเพราะว่าเขาเป็นกิโมโนเขาเป็นเสื้อผ้าแบบเขาแล้วก็เขาก็เป็นประเทศที่ทันสมัยมากๆอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาไปอยู่ที่ความเป็นพื้นเมืองผ้าฝ้ายหรือว่าเป็นอ่าอะไรอ่ะมันมันไม่ไม่เหมาะกับเขาอ่ะ
อืม มันไม่ functional
โอ้แล้วพอเวลาเราเวลาเราเวลาเราเอาเวลาคือเขาก้าวล่วงเขาก้าวล่วงอนาคตไปก่อนเราแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเหมือนมันมันต่างกันเวลาเราเอากระเป๋าของเขามาใช้เนี่ย
อืม ครับ
เขาเราเอามาใช้ได้เลยเพราะเขาคิดใหม่ใช่ไหมครับแต่นี่เรากำลังเอาคิดเก่าของเราเนี่ยไปเสนอเขาว่าอันเนี้ยเธอใช้ของฉันเถอะของฉันดีนะของคนไทยดีที่สุดในโลกซึ่งเราไม่เคย
อืม
outside Thailand อ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นการไม่ outside Thailand เนี่ยมันไม่รู้จักหรอกว่าของดีมันเป็นยังไงใช่ไหมครับพี่กิตก็เอ้ยวันนั้นนะเอาไปให้เพื่อนมันขายไม่ได้เขารวมศิลปินกันเหมือนกับเอาศิลปินก็เอาของไปขายเอานั่นเอานี่อย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่ามันขายไม่ออกอ่ะหรือมันโชว์ไม่ได้เงี้ยกลายเป็นว่าพี่กิตต้องเอากลับมาอีกปีหนึ่งไปเนเธอร์แลนด์
อืม อืม อืม
เอาของตัวเองเนี่ยทำใหม่ไอ้พวกญี่ปุ่นก็มาอีกไอ้พวกประเทศนั้นประเทศนี้มันก็มาอีก Folk Festival เนี่ยไปมันก็ขายกันปรากฏว่าเราก็เอาถุงย่ามไปขายแต่เราเปลี่ยนใหม่
อืม
เราซื้อผ้าญี่ปุ่นที่เผอิญซื้อมาเราซื้อผ้าอินเดียที่เผอิญซื้อมาปรากฏว่าเอาเหล่านี้มาทำเป็นถุงย่ามเอาไปขายที่งาน
อืม
ปรากฏว่าไอ้ญี่ปุ่นก็ซื้อผ้าญี่ปุ่นนะไปไอ้อินเดียก็ซื้อผ้าอินเดียที่ไปคือมันความ
ผ้าของตัวเอง อืม
ใช่ตัวเองแต่ปรากฏว่าสิ่งที่มันได้ไปก็คือมันได้ความเป็นไทยไปเพราะว่าไม่
อืม
ย่ามไหนในโลก
ครับ อืม
ทำแบบเรา แล้วเราก็เอางานปักของเราที่ผสมอยู่ปากย่ามมั่งตะเข็บมั่งรูปทรงต่างๆมันจะเป็นผ้ามาจากที่ไหนในโลกนี้ก็ช่างเถอะแต่ว่าเมื่อมันมาเป็น ฝีมือของคนไทยเย็บและเข้ารูปการประกอบทั้งหลายเหมือนกันเลยนะความคิดไม่ต่างกันเหมือนที่พี่กิตพูดว่าแล้วชุดการแต่งกายของคนไทยมาจากไหนอย่างเงี้ย
อืม อืม
พี่ก็เอาจากองค์ความรู้เหล่านี้เอามาสร้างงานใช่ไหมครับมันก็กลายเป็นว่าอันนี้ไงก็งานคนไทยไงแต่มันเป็นผ้าเธอไงเธอชอบไหมล่ะ
อืม อืม อืมอืม
โอ้โหว้าวกันใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเออเขาก็เลยเอาไปใช้ได้แล้วปรากฏว่ามีการสั่งอีกมีเพื่อนที่อังกฤษเอ่อก็สั่งย่ามเนี่ยกำลังจะส่งให้เขาอีกแล้วก็สั่งเสื้อผ้าสั่งชุดไต
อืม อืม
สั่งชุดไทยยวนที่เราปักเงี้ยเมื่อเขาคุ้นชินกับงานที่เป็นที่เป็นงานประยุกต์แล้วเนี่ยเขาก็จะมาค้นลึกๆแล้วว่าโอ้ยมันใส่อย่างนี้มันใช้อย่างนี้อย่างเงี้ยมันก็จะไปค้นหาเดี๋ยวมันก็จะไปสะพายไอ้ย่ามของเราที่มันเป็นย่ามผ้าฝ้ายอะไรของเราเองแหละ
อืม อืม อืม
มันจะมันจะค้นหาแล้วมันจะรู้จักคุณค่าซึ่งอยู่ดีๆเราไปยัดเยียดคุณค่าให้ชาวต่างชาติเนี่ย
อืม อืม
มันไม่ได้ นี่แหละคือความสำคัญของการเป็นนักร่วมสมัยที่คุณจะต้องนึกเสมอว่ามันเป็นประตูด่านแรกที่ทำให้เขารู้จักคุณไม่ใช่ว่าไปเรียนรู้อะไรแบบ
อืม ครับ ครับ
แบบลึกๆจริงๆแล้วมันถ่ายทอดยาก จริงๆมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่า เราต้องสำนึกตัวเองด้วยว่าเราเกิดเป็นคนในแผ่นดินนี้
อืม
เราอยู่ในรัชกาลนี้เราเป็นคนในยุคสมัยนี้มีเห็นทั้งความขัดแย้งเห็นทั้งความรื่นรมณีเห็นทั้งความงามเห็นทั้งความไม่ดี
อืม อืม
สกัดอย่างเป็นตัวของตัวเองและจากนั้นเนี่ยก็กลั่นกรองให้เป็นงานของเราในทัศนคติของเราการจรรโลง
อืม
แบบเราอย่างเงี้ยครับแล้วก็นำเสนอแบบเรา
ตอนนี้พี่กฤษมีเพจชื่อว่าย่ามครูกฤษ นอกจากจะมี เอ่อย่ามแล้วยังมี โปรดักต์ อื่นๆด้วยที่ ส่งเสริมแล้วก็ช่วยเหลือให้ชุมชนเนี่ย มีรายได้เป็นการเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับชุมชนนะครับเดี๋ยวจะบอกคุณผู้ชมว่า เอ่อ เสื้อตัวที่ผมใส่อยู่วันนี้นะครับ เป็นเสื้อจาก อ่า จากชุมชนร้านครูกฤษด้วยนะครับตัวนี้นะ
ใช่ ใช่ครับ
นี่สวยงาม
เป็นลายไทยเรียกว่าลายกระจังตาอ้อยนะครับแล้วก็มีการตัดเย็บจาก
อืม โชว์นิดนึง นี่
เป็นการตัดเย็บจากกลุ่มแม่บ้านอำเภอชุมชนท่าลานนะครับซึ่ง
อืม
ซึ่งเป็นการตัดเย็บแบบแพทเทิร์นเนี่ยท่านอาจารย์ก็จะเห็นว่าเขาตรงมากๆแล้วลายเขาเห็นไหมครับจริงๆแล้วมีกระดุมผ่าหน้านะ
นี่วิธีการวางลาย วางเป๊ะเลย
เป๊ะมากแล้วก็แล้วก็เขาก็ไม่ได้ทำเป็นมาแต่แต่ต้นนะครับแต่เมื่อเมื่อเราใช้วิธีการทำงานแบบงานศิลปะเข้าไปจับเนี่ย
อืม ครับ
เสื้อผ้าต้องมีความเป็นศิลปะเนาะเอาไปจับเนี่ยมันก็ทำให้การตัดเย็บทั้งหลายเนี่ยเกิดความเนียบเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยศิลปะที่มันมีอยู่ใน
อืม
ในในตัวของมันเนี่ยมันต้องเกิดจากการคิดและไตร่ตรองแล้วนะครับศิลปะไม่ใช่การด้นสดนะให้บอกว่าอุ้ยคนเนี้ยเป็นอาร์ตเป็นตีดมากเลยอ่ะอุ้ยเขาทำอะไรก็ได้จะบ้าอันนั้นมันเป็นคนบ้า
อืม
ศิลปะเนี่ยมันต้องเกิดจากการทำซ้ำๆ พอทำซ้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสามารถขยายตนเองให้ออกมาเป็นงานอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับมีชีวิตใหม่ ให้ชีวิตใหม่กับมัน
ก็ ขอบคุณพี่กฤษมากนะนะครับ วันนี้ที่ให้เกียรติกับรายการถามคำนึงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือพี่กฤษเนี่ยนอกจากจะมาสร้าง ความบันเทิงแล้ว ก็ยังให้เนื้อหาสาระแล้วก็ความรู้ต่างๆให้กับตัวผมเองในฐานะผู้ดำเนินรายการ แล้วก็ตัวท่านผู้ชมที่มาชมในวันนี้ด้วยนะครับ ช่วยกันกดหัวใจเป็นการขอบคุณพี่กฤษด้วยนะครับ ทุกคนนะฮะ ก็ในนามรายการถามคำนึงต้องกราบขอบพระคุณคุณครูกฤษชัยศิลป์บุญเป็นอย่างสูงครับ พี่กฤษครับ ถ้าท่านอื่นหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาที่มาชมวันนี้ เขาอยากจะติดตามหรือ ครูกฤษอยากจะมาสอบถามพูดคุย หรือว่าสถาบันไหนอยากจะเชิญพี่กฤษไปไปส่งต่อความรู้เนี่ย จะติดต่อในช่องทางไหนได้บ้างครับ
อ่าทุกอย่างเลยเนาะก็ยินดีนะครับถ้าเรามีโอกาสแล้วก็ตรงเวลาพร้อมกันเนี่ยก็สอบถามได้หนึ่งละสอง
อืม
เอ่อสอบถามแล้วก็สามารถจะ เอ่ออยากจะให้ไปสอนหรือว่าไปอบรมหรือว่าไปเป็นวิทยากรชั่วครั้งชั่วคราวก็บอกมาเถอะถ้าสามารถไปได้ก็ก็ก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเงินเรื่องทองเลยอันนี้ก็คือ
ครับ
อันนี้ปวารณาตัวด้วยเหตุที่ครูอาจารย์สั่งสอนมาก็ไม่เคยได้ใช้เงินใช้ทอง
ครับ อืม
ไม่ได้เคยขูดรีดขูดเนื้อลูกศิษย์อ่ะเพราะฉะนั้นตัวเองก็ปวารณาว่าไปทุกที่นะครับมีเงินไม่มีเงินเพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยทีนี้อันที่สองก็คือไม่รับปรึกษาทางโทรศัพท์
ครับ
นะครับ
อืม อืม
ตรงๆว่าถ้าจะเป็นงานวิจัยของใครก็แล้วแต่แล้วบอกว่ากรอกข้อมูลให้หน่อย อันเนี้ยเธอจะเป็นนักวิจัยที่ดีไม่ได้เลยถ้าเธอถ้าเธอไม่มาเจอตัวจริง
อืม อืม
นะครับอันนี้ก็บอกไว้ก่อนบอกใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในณที่นี้ว่าไม่รับปรึกษาทางโทรศัพท์เพราะฉะนั้น
แต่ช่วงนี้มันโควิดอะพี่กฤษ
จะเอา
จะทำไงอะโควิดอะ
ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้มันมีวิธีการป้องกันเยอะแยะมากมายเลยท่านอาจารย์ก๊อตคนเรามันอยู่สติ
อืม อืม โอเค ครับ
โควิดก็ต้องอยู่ด้วยสติไม่ใช่ว่าไม่เจอกันไม่พบกันเลยไม่ได้ครับมันต้องมีสติว่าคุณไปคุณพร้อมที่จะเจอเขาไหม
อืม
คุณไปรับปัญญาคนอื่นเนี่ยคุณคุณพร้อมไหมถ้าคุณปิดแมสปิดปากฉีดยาวัคซีนแล้วเรียบร้อยเข็มหนึ่งเข็มสองพูดมาชัดเจน
เออ
พูดมาให้ชัดถ้อยชัดคำตอบคำถามไม่ได้กับสิ่งที่เป็นตัวคุณเองว่าคุณไปเที่ยวมาไหมคุณไปมั่วสุมมาจากไหนคุณไปทำอะไรมาคุณต้องตอบตนเองให้ได้ซะก่อน
อืม อืม
ได้ก็เห็นไหมตบปากตัวเองหลายสิบรอบมากเพราะฉะนั้นการเป็นศิลปินที่ดีมันไม่ได้อยู่ตรงมันไม่ได้อยู่ตรงที่มีข้อบังคับไงอาจารย์ก๊อต
<chuckles> อืม ครับครับ
มันอยู่ที่ตนเองมันอยู่ที่วินัยตนเองเมื่อเมื่อไหร่ที่อยากจะมาหาคนคนนั้นเนี่ยตัวเองต้องพร้อมมากๆเพื่อที่จะรับข้อมูลในบางอย่างเนาะ
อืม แล้ว แล้วติดต่อช่องทางไหน พี่ พี่ พี่กฤษจะติดต่อช่องทางไหน จะบอก
ก็เฟซ
บอกเบอร์โทรได้ไหม?
เฟซบุ๊ก ครูกิตชัยศิลป์บุญได้เลยแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็ได้ครับโทรมาทักทายกันก่อนก็ได้ว่า
อืม เบอร์อะไรครับ เบอร์อะไรครับ?
ศูนย์ แปด หนึ่ง
ครับ
ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เจ็ด
อา ตอง เจ็ด นะครับ
ครับ ศูนย์แปด
อา
หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด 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 อันนี้เด็กๆด้วยก็ได้ถ้าจะปรึกษาแบบว่าไม่ใช่เชิงผลงานวิจัยหรือว่าอยากหนูอยากทำแบบนั้นแบบนี้นะลูกก็ครูก็ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นคนหลักอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย
อืม
ก็ครูก็เป็นคนที่ไม่รู้มาเหมือนลูกๆนั่นแหละเพราะฉะนั้นอย่าได้กลัวนะครับแล้วก็ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเวลาให้ศึกษาก็ให้ศึกษาจากคนที่เขามีความรู้ความเชี่ยวชาญนั่นแหละครับอย่าไปบอกว่าเออท่านอาจารย์กฤษท่านอยู่บนแล้วอย่าอย่ามาดึงท่านลงมาท่านท่านเกรงใจท่านอย่ามีความเกรงใจนะครับสิ่งเพราะครูก็ไม่เคยเกรงใจครูบาอาจารย์ท่านไหนเลยอ่ะถ้าอยากจะขอความรู้เพราะเราไม่รู้จริงๆอ่ะนะครับ
อืม
อย่างเวลาอยู่กับท่านอาจารย์อ่าท่านอาจารย์ศาสตราจารย์ดรชมนาถเนี่ยถามเลยอยู่ด้วยกันเนี่ยแบบว่ามีเรื่องคุยกันตั้งแต่เช้ายันเย็นอ่ะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของแบบท่านก็อยากจะรู้เรื่องของเราเออกฤษไปทำอะไรมาหรือว่าบางทีเราไปอยู่ในท่ามกลางที่เราไม่มีความรู้เลยท่านก็อธิบายให้
อืม อืม
อย่างดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นมันเป็นกัลยาณมิตรที่
อายครูไม่รู้วิชา
โอ้นั่นแหละ
อายภรรยาไม่มีบุตร
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
แต่พวกเราไม่มีบุตรอยู่แล้วพี่กฤษไม่ต้องมาช่างมันเถอะ ไม่ <chuckles> เรามีแต่ลูกเลี้ยง <chuckles>
มันไม่เป็นไร เนาะ มันมันฉีดเข็มหนึ่งแล้วฉีดเข็มสองแล้วเนี่ยมันเป็นเข็มเหล็กเนาะเข็มสามก็เป็นเข็มเอ็นบ้างก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความตื่นเต้น
เนี่ยยิ่ง ยิ่งดึกแล้วยิ่งสิบแปดบวก
แต่ก็ต้องดูทิศทางด้วยนะ
นะ เออ ยิ่งดึกแล้วยิ่ง สิบแปด โอเค คุณผู้ชมผมขึ้นเบอร์ อ่า ของอาจารย์กฤษไว้ให้
ต้องมาจบตรงไหนไม่รู้
ครับ เนี่ยบอกแล้วว่าเราสองคนอย่าให้ได้เจอกันนะ ถ้าเจอกันแล้วก็ความบันเทิงมานะ โอเค เอ่อ ขอบพระคุณครับ ที่ให้เกียรติรายการนะครับ แล้วก็หวังว่า อ่า คุณผู้ชมจะไปติดตามครูกฤษนะครับ มีเพจย่ามครูกิ ย่ามครูกฤษนะครับ พิมพ์เข้าไปใน Facebook เป็นภาษาไทย แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเรื่องจะปรึกษาก็มีเบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้วนะครับ <chuckles> อาจารย์ชมนาทบอกว่านอกเรื่องและ <chuckles> อาจารย์ชม
นั่นแหละอาจารย์เชื่อมาหน้าเลยนอกเรื่องยิ่งกว่านี้อีกว่าโทษโทษทีครับ
ดีใจมากที่ได้คุยกับพี่กฤษ เพราะเราไม่ได้คุยกันหลายปีดีดักมากเลยนะครับ
และอย่าเชื่อในสิ่งที่พี่พูดนะครับ อย่าเชื่อเลย
อืม
อย่าได้เชื่อแล้วก็อย่าได้ศรัทธาเลย
อืม
เพราะว่ามันไม่เป็นเรื่องที่คุณไม่เคยเจอ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณเจอในกรณีเราก็ขอให้นึกถึงเราแค่นั้นเองนะครับ
โปรดใช้วิจารณญาณให้เก็บไปคิดต่อ
อืม
อืม นะครับ คุณผู้ชมครับ ฝากรายการถามคำนึงด้วยครับ เรา อ่า ไลฟ์สดนะครับ เราเชิญแขกรับเชิญจากแวดวงต่างๆนะครับ มาพูดคุยกันทุกๆวันเสาร์เวลาหนึ่งทุ่มครับ แล้วก็วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่แวะเวียนมาให้กำลังใจผม และก็อาจารย์กฤษชัยสิงห์บุญ และผมก็ขอบคุณพี่กฤษเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้เกียรติในวันนี้ แล้วก็เอาเสื้อสวยๆมาส่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับยินดีมากๆครับ
ครับ ครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ แขกรับเชิญของเราจะเป็นใครโปรดติดตามนะครับ วันนี้ผมและก็อาจารย์กฤษชัยสินบุญต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีทุกคนครับขอบคุณมากๆนะครับ
สวัสดีครับ Good night ครับ
ครับทุกคนครับฝันดีเนอร์ลูกเนอร์อายุมั่นขวัญยืน